เอ่อสิบเจ็ดคนออกหมายจับในฐานะส่วนตัวและมีตำแหน่งในนิติบุคคล อย่างคุณเปรมชัย ในฐานะกรรมการผู้มีอำนาจบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ทั้งนี้ท่านรองผู้บัญชาการนครบาลนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์บอกผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีอาคารสตงถล่ม ประสานจะเข้ามอบตัววันนี้นี่แหละท่านผู้ชม เก้าโมง แล้วคุณเปรมชัยก็ดูจะเป็นรายต้นๆเลย ไปที่สน.บางซื่อเมื่อเช้าเนี่ย นี่เป็นภาพล่าสุดก่อนหน้านี้เคย อ่า อ่าถูกพิพากษาแล้วไปอยู่ในเรือนจำที่กาญจนบุรีทองผาภูมิไงคดีเสือดำอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม อืม ท่านรองนพสินบอกมีการประสานมามอบตัว สิบเจ็ดคนรวมถึงคุณเปรมชัยวันนี้แล้วมาแล้ว แม้จะประสานมอบตัวแต่ถ้าตำรวจเจอตัวที่ไหนก็พร้อมเข้าจับกุมทันที ขั้นตอนตำรวจจะสอบปากคำและแจ้งข้อหา เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการจะคุมตัวฝากขังศาลอาญาทันทีและ จะคัดค้านการประกันตัวด้วย
อืม
เพราะเหตุว่าคดีมีอัตราโทษสูง
คดี และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ
อืม อ้าว คุณพิมลซึ่งมีชื่อเซ็นเป็นวิศวกรผู้ออกแบบ วันก่อนนั่งรถเข็นไปชี้แจงกับสภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวเช้านี้มาแล้วนะครับทุกผู้ชม อ้าวแจ้งให้ทราบเลย
พิมล
คุณพิมลเป็นอีกคนหนึ่ง
คุณพิมลเจริญยิ่งที่ว่าอายุ แปดสิบห้า ปีอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีชื่อเป็นวิศวกรที่เซ็น ซึ่งวันก่อนเนี่ยคุณพิมลก็ชี้แจงว่าเป็นลายเซ็นของคุณพิมลจริง แต่คุณพิมลเนี่ยเซ็นครั้งเดียว
อืม
แล้วก็ตอนที่เขาไปแก้แบบเขาไม่ได้เอามาให้เซ็นอีก
อืม
แล้วนักข่าวหรือในกรรมาธิการก็ถามคุณพิมลนะว่าแล้วคุณพิมลออกแบบเองไหม คุณพิมลบอกเป็นที่ปรึกษา
เออ
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม อ่านี่ทยอยกันมาแล้ว อ่าผมจะไล่ดูรายชื่อสักหน่อย
คุณพิมลนี่เป็นผู้ต้องหาที่สองเลยนะคะ
อ่าที่คนอยากเจอตัวอีกคนหนึ่งเนี่ยผู้ต้องหาที่เจ็ด ปฏิวัติสิริไทยนี่ก็อีกคนหนึ่ง แล้วก็มีใครอีก อ่าเดี๋ยวดูอย่างเร็วๆ ก็มาตามนัดแหละครับประเด็นก็คือตำรวจ จะฝากขังและจะคัดค้านการประกันตัวถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ ใช่ บอกแบบนั้นนะคะ
อืม อ่าคุณเกรียงศักดิ์มาแล้วนะฮะผู้ต้องหาที่สิบห้า อันนี้อยู่ในกลุ่มไหนดูซิ น่าจะเป็นกลุ่มผู้รับเหมาไหม
นี่
อืม อ้าวไม่ใช่กลุ่มนี้
อันนี้กลุ่มที่หนึ่งคือบริษัทผู้ออกแบบ
เออฮะ เอาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเป็น
เมื่อกี้ใครคะ อ๋อทำไม่ถึงกราฟิกทำไว้ไม่ถึงคนที่สิบห้าทำไว้แค่กลุ่มเดียวอ่ะอันนี้ไง
นี่ไง ได้รับมอบหมายจากกิจการร่วมค้า อิตาเลียนไทยกับไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์เทนไง
ค่ะ
เนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่มบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้าง ที่วันก่อนไปปรากฏตัวใช่ไหมแล้วถูกดึงมือหรือเปล่า
ค่ะ อืม ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่า เอามาแล้วเมื่อเช้านี้
อืมค่ะ
เดี๋ยวคงทยอยมา อืม อ่ะรอท่านผู้ชม เอามีเรื่องร้อนๆไหมมีเยอะเลยเดี๋ยวร้อนมากก็คอยดูเถอะ เอาปีนี้ผมคิดว่ากฎหมายงบประมาณจะร้อนแรงมาก
ค่ะ
อ่าเนื่องมาจากคือการถล่มของตึกสตงเนี่ยมีผลเยอะเลย และทำให้ผู้คนประชาชนคนไทยเกิดความหวงแหนงบประมาณลงไป
เงินภาษีของเราที่เสียไป
เอ่อ เอ่อเมื่อวานนี้เห็นผู้ว่าสตงก็บอกว่าจะต้องดำเนินการเรียกประกัน รวมถึงเรียกคืนจากผู้ที่เกี่ยวข้องหมายถึงเงิน เพราะจ่ายไปแล้วเนี่ยเกือบ สองพัน ล้านนะน้อง เอ๊ะหรือพันกว่าหรือประมาณเก้าร้อยหรือพัน
เก้าร้อยล้านค่ะ
เก้าร้อยล้านใช่ไหม
ค่ะ
อาจต้องมีการเรียกคืน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเมื่อวานนี้ก็พูดอยู่เดี๋ยวหาข่าวสักนิดหนึ่ง ไหน
ตึกสตงนี่ นี่ค่ะ
อ่า
กรรมาธิการติดตามงบประมาณค่ะ
อืม
ก็กรรมการเนี่ยถามถึงขั้นตอนการอนุมัติงบในการก่อสร้างและความคืบหน้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริงของโครงการซึ่งผู้ว่าสตงก็ชี้แจงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าส่งเอกสารไปให้คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงที่รัฐบาลตั้งขึ้นแล้วก็
อืม
ดี เอส ไอ แล้ว
อืม
มอบเงินช่วยคนเสียชีวิตคนบาดเจ็บแล้วด้วย
อืม
แล้วก็ประสานบริษัทประกันสี่บริษัทมาพูดคุยเพราะว่าผู้รับจ้างเนี่ยทำประกันความเสียหายเอาไว้
ผู้รับจ้างนี่ก็หมายความถึงอย่าง บริษัทสามกลุ่มที่ว่านี้ใช่ไหมหรือบริษัทผู้รับเหมา
ค่ะ
ขณะเดียวกัน
ถ้าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพิสูจน์สาเหตุความเสียหายได้แล้วบริษัทประกันควรจะเป็นผู้จ่ายเงินให้กับผู้เสียหาย
เพราะ
รัฐได้เสียเงินส่วนนี้ไปแล้วกว่าเก้าร้อยล้านบาท
จึงยืนยันว่าคนจะได้เอาเก้าร้อยกว่าล้านนี่คืนมา
เพื่อชดใช้ค่าใช้จ่ายที่รัฐได้จ่ายไปทั้งหมด
ขณะเดียวกันค่ารื้อถอนนี่มโหฬารเหมือนกันนะเนี่ย
ท่านบอกประสานไปยังผู้รับจ้างให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดระหว่างการรื้อถอนค่ะ
หมายถึงสตงไม่ต้องจ่าย อ๋อใช่สตงเป็นเงินภาษีไม่เป็นไร ขณะเดียวกันข้อกฎหมายเป็นยังไง
ที่จะต้องดำเนินการหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายตามสัญญาหรือข้อกฎหมายอื่นๆเราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างเนี่ยส่งหนังสือไปถามสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วว่าต้องทำอย่างไรต่อไปตอนนี้เดี๋ยวรอการตอบกลับมา
อืม อืม อ่ะ ขณะเดียวกัน
แล้วท่านก็
ยืนยันว่ายังไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องการสร้างตึกใหม่
ต้องให้ความสำคัญกับการเยียวยาผู้เสียชีวิตและการสอบสวนหาสาเหตุของตึกถล่มก่อน
เมื่อประมาณเดือนหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรองผู้ว่าการสตงที่ไปชี้แจงกับสภา ได้บอกว่าเตรียมจะสร้างแนวราบ หมายถึงจะเช่าที่ดินจากรถไฟเพิ่มเติม
ด้านหน้าค่ะขยับไปไม่สร้างที่เดิมตรงนี้แล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ซึ่งเก็บเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็จะสร้างเป็นแนวราบ แล้วต่อไปเอาแอร์ธรรมดาก็ได้อะไรอย่างนั้นจำได้ไหม
แล้วก็บอกเอางบที่เหลือนั่นแหละเอามาสร้างต่อ
ขณะเดียวกันท่านผู้ว่าการสตงปัจจุบันยืนยันว่ายังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องสร้างตึกใหม่เพราะ
เพราะว่าจะรอเรื่องการเยียวยาให้ความสำคัญกับการเยียวยาผู้เสียชีวิตและรอสาเหตุของตึกถล่มก่อน
เราได้มีการเชิญบริษัทประกันทั้งสี่ สี่บริษัทที่ผู้รับจ้างได้ทำประกันไว้นะกันความเสียหายไว้ทั้งจำนวนรัฐได้เสียหายไปจ่ายไปเก้า เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าล้านเนี่ยผู้เสียหายที่แท้จริง นะจากที่จากจากผู้รับความเสียหายแท้จริงเนี่ยนะครับบริษัทประกันควรจะจ่ายให้กับผู้เสียหายที่แท้จริง เราเป็นผู้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นประเด็นว่าควรจะจ่ายมาเพื่อคืนเงินให้กับ ค่าใช้จ่ายของรัฐที่เราได้จ่ายไปนะครับการความเสียหายทั้งหมดที่ท่านประธานได้ถามว่าแล้วตอนนี้ที่กทมจะส่งมอบพื้นที่วันที่สิบห้านี้ครับนะทางเราได้ดำเนินการอย่างไร เราก็ได้ทำหนังสือไปถึงประสานกันตำรวจจะอายัดเราก็ทำหนังสือแจ้งให้ตำรวจเข้ามาอายัด อายัดพื้นที่ไว้ก่อนนะครับในพื้นที่เนี่ยจนกว่าคดีจะแล้วเสร็จแล้วก็ทำผมเพิ่งก่อนมานี้ผมเซ็นหนังสือถึงผู้รับจ้าง นะครับให้ผู้รับจ้างรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ทั้งหมดส่วนในเรื่องของตึก นะครับอันนี้ก็ต้องต้องกราบเรียนว่าตอนนี้โฟกัสเรายังยังยังไม่ได้มีเรื่องเรื่องว่า จะสร้างตึกต่อหรือจะไปทำอย่างไรอันนี้เดี๋ยวคงต้องคุยกันเป็นเรื่องใหญ่ของสตงครับในช่วงนี้เนี่ยเราคงต้องดู ให้ความสำคัญกับเรื่องการสอบสวน นะครับการสอบสวนเรื่องของการ ดูแลเยียวยานะผู้เกี่ยวข้องไปก่อนนะครับ
จริงๆ ท่านปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง
ค่ะ
อันนี้ให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
ที่ท่านมนเทียนถูกวิจารณ์อาจจะเป็นประเด็นเรื่องการตอบสนองหลังจากเกิดเหตุ ในมุมถ้าเรามองอย่างเป็นธรรม เพราะท่านเข้ามาเนี่ยมันต้นปีนี้เองใช่ไหม
ใช่
กรรมาธิการมีการตรวจสอบย้อนกลับไป ที่ยังไม่ปรากฏตัวก็คือผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคนก่อนหน้าเนี่ย
คนก่อนหน้าท่านน่ะ
ใช่
ที่ปรากฏตัวคือคนก่อนหน้าท่าน
โน้นอีก
ใช่ ที่มาที่นี่
คนสำคัญคือคนก่อนหน้าที่มันมีกระบวนการเกี่ยวกับการเซ็นต่างๆกับสามกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนั้นแหละ ที่ถ้ามองดูนะเดี๋ยวต้องตามกันดู อย่างที่บอกอาคารนี้ โยงกลับมาทำให้เกิดประเด็นเรื่องผู้คนประชาชนเกิดความหวงแหนก็ประมาณ ลามไปถึงเรื่องอาคารรัฐสภา อาคารสตงที่อาคารกสทชที่ทิ้งร้าง และงบประมาณอย่างเช่นที่คุณรักชนกไปดูที่จังหวัดตรัง ไอ้นายกเป็นตัวอย่างเดี๋ยวค่อยๆไล่ตีประเด็นแตกออกไปแต่ย้อนกลับมาประเด็นนี้ก่อน ความเสียหายเนี่ยรัฐควรจะได้คืนมาถูกไหม
ค่ะ
อาขณะเดียวกัน ได้นึกถึงประชาชนผู้เสียหายบ้างไหม มีท่านหนึ่งผมขออนุญาตปิดเอาไว้ก็แล้วกัน ได้โพสต์คลิปความเสียหายหลังแผ่นดินไหว ยี่สิบแปด มีนา เธอใช้ข้อความผมจะขออ่านเป็นสำเนียงแบบชาวเน็ตทุกคน เราได้รับเงินเยียวยาแผ่นดินไหวแล้วนะคะ สามสิบห้าบาท ใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิด แต่ยังก่อนค่ะ ถ้าคุณจะขอรับสามสิบห้าบาท ต้องไปกรอกเอกสารเพิ่มเติมด้วยค่ะ ทุกคนคิดว่าควรจะทำอย่างไรดีคะ และเธอก็เขียนเพิ่มเติม แค่อยากจะถามสามสิบห้าให้เราไปซื้ออะไรมาซ่อมผนังปูนที่ร้าวมีน้ำซึมแบบนี้คะ คือเรากลับบ้านสวนตั้งแต่วันศุกร์ฝนตกหนักมากตั้งแต่วันเสาร์เรื่อยมาจนวันนี้ ทราบต่อมา เราคุยแล้ว คอนโดในเขตวังทองหลาง เจ้าของห้อง อ่าบทสรุปได้เท่าไหร่นะ
สามสิบห้า บาท
เจ้าของห้องต้องไปโรงพักก่อนเพื่อจะแจ้งความ
แล้วก็
จากนั้นเป็นสี
แล้วก็ไปที่สำนักงานเขต
ส่วนเงินสามสิบห้าบาทที่จะได้รับ
ก็ไม่ใช่ว่าได้ทันทีนะคะ ต้องไปกรอกเอกสารที่เขตอีกรอบนึง
อ้าวท่านผู้ชม สามสิบห้าบาทค่าเดินทางยังไม่พอเลยแต่ เราต้องดูว่าความเสียหายที่ราชการประเมินให้สามสิบห้าบาทมันเป็นยังไง รอยแตกร้าวแนวยาวบริเวณกำแพงบริเวณมุมวงกบหน้าต่างมีน้ำซึมเวลาฝนตก เจ้าของห้องตอนนี้เดือดร้อนมากน้ำซึมตอนราวแตกร้างช่วงฝนพักอยู่คอนโด ที่ทำได้ก็คือเอาผ้ามาคอยซับน้ำฝนแล้วก็ซับน้ำตา นี่ไงไล่ดูเถอะ สามสิบห้าบาท
ระดับโลก เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซ Japan นะครับได้รับความนิยมจากทั่วโลกเลยนะครับทั้งชาวต่างชาติชาวไทยนี่ไปรอเข้ากันเป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยงานที่เขาเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มีคนไปเข้าชมเป็นจำนวนที่นิทรรศการระดับโลก เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซ Japan นะครับได้รับความนิยมจากทั่วโลกเลยนะครับทั้งชาวต่างชาติชาวไทยนี่ไปรอเข้ากันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
นี่ไง เรื่องอย่างนี้ ท่านผู้ชม
โดยงานที่เขาเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็
ไปซื้อผ้ามาซับน้ำฝนสามสิบห้าจะพอไหมนะ
มีคนไปเข้าชม
ไอ้ที่ซับได้เยอะๆหน่อยอ่ะ
ที่นิทรรศการระดับโลกเอ็กซ์โป
ผืนละยี่สิบสามสิบ
สองพันยี่สิบห้า
สี่สิบแล้วมั้งคะ
โอซาก้าคันไซ Japan นะครับได้รับ
นี่ไง
เออ
สตงอาคารแห่งนี้ มูลค่า สองพันสามร้อย ล้านใช่ไหม อาจ่ายไปแล้วเก้าร้อยกว่าล้านใช่ไหม
ค่ะ
จะทวงคืนมาให้หมดเลยบริษัทประกันต้องจ่ายนะ
ท่านว่าอย่างงั้นผู้ว่าสตงท่านปัจจุบันบอกเก้าร้อยกว่าล้านจะไปทวงมาจากบริษัทประกัน
เออ อ่าแผ่นดินไหวเดียวกันนี่แหละ ตึกไม่พังด้วยนะ แค่เป็นรอยร้าวฝนตกแล้วรั่วออกมา อ่ะประเทศนี้ให้สามสิบห้าบาท อืม
อืม
อืม อืม อ่ะ เป็นยังไง อ่าเขาเยียวยาซื้อดินน้ำมันมาอุด ให้ เอาเงินสามสิบห้าไปขอซื้อดินน้ำมันที่ได้มาเท่าไหร่ พออุดไหม
ใบว่าไม่พอ
ฮะ นี่ไง เห็นไหม
อืม
เขาชดเชยช่วยเฉยๆคืออะไร นี่ไง เอาท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหม คือไม่ต้องให้ดีกว่าอาเจ้าหน้าที่กระซิบบอกเออกฎระเบียบราชการเป็นอย่างนี้นะ เออซ่อมเองได้ไหม
โอ้โหอันนี้ค่าปริ้นสีก็ก็เกินแล้วนะคะ
อันหนึ่งไปโรงพัก
ไปโรงพักไปแจ้งความ
แล้วก็เอาภาพที่ถ่ายจากมือถือไปปริ้นสี
ค่ะเสร็จแล้วไปสำนักงานเขตอีก
แล้วกี่จุดนั่นน่ะ ไปสำนักเขตไปกรอกแบบฟอร์มแล้วรอเวลาได้สามสิบห้าบาท
ได้มาแล้วสามสิบห้าแต่ก็ยังไม่ได้ทันทีต้องไปกรอกอีก
อ่านน้องไบร์ทพี่อยากให้อ่านความรู้สึกอีกสักทีหนึ่งในสำเนียงแบบชาวเน็ต
ทุกคนเราได้รับเงิน
ยังไม่ได้ไม่ได้อารมณ์ยังไม่ถึงทุกคน
แบบท่านนายกใช่ไหมคะ ชวนกินผลไม้ ทุกคนเราได้รับเงินเยียวยาแผ่นดินไหวแล้วนะคะสามสิบห้าบาทใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิดสามสิบห้าบาทแต่ยังก่อนค่ะถ้าคุณจะขอรับสามสิบห้าบาทต้องไปกรอกเอกสารเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อืม
ทุกคนคิดว่าเราควรจะทำยังไงดีคะ
วังทองหลางใช่ไหม
วังทองหลางสำนักงานเขตวังทองหลาง
อืม
โดยเจ้าของไปสน.แจ้งความก่อนปริ้นสีแล้วก็ไปสำนักงานเขต
อ่ะจริงๆเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตที่ไปประเมินน่าจะพูดแบบกระซิบ เออจริงๆนะถ้าผมจะประเมินออกมาสามสิบห้าบาทนะ
แต่ครั้นี้มันทำไปหมดแล้วไงคะสำนักงานเขตเป็นปลายทางแล้วอ่ะปริ้นมาหมดแล้ว
เออ เออ เออเหลือแต่กรอกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็อุตส่าห์ไปกรอกนะ
ค่ะ
เอาจริงๆสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเอาเงินสามสิบห้าบาทมาใส่กรอบเลย แล้วติดเอาไว้ตรงรอยร้าวน่ะ ดีไหม
เออ
สามสิบห้าบาทท่านผู้ชมเอ้ผมก็เลยลืมไปตะกี้เอออาจจะบอกไป เออเห็นใจผมนะ ผมจ่ายมากกว่านี้ไม่ได้หรอกมันสามสิบห้าบาท คุณรู้ใช่ไหม ถ้าผมจ่ายไปเนี่ยผมจ่ายคุณสามสิบเจ็ดบาทนะผมก็โดนแล้ว สตง
เออ
สตงเขาจะมาตรวจผมนะ สตงต้องมาตรวจผมแน่นอนเลยว่าจ่ายเกินกว่าระเบียบที่มีหรือเปล่านะ เอาเพราะฉะนั้นสามสิบห้าบาทจ่ายเองได้ไหม ขอร้องนะ คุณก็รู้ใช่ไหมสตงเขาเป็นยังไงอ่ะ
อืม
เออ
อืมอืม
สามสิบห้าบาทเนี่ยคุณนึกดูนะ
อืมผมจ่ายเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆจริงๆผมเห็นใจคุณมากเลยนะ
เออ เห็นใจมากเลย
ผมรู้เนี่ยเออสามสิบห้าบาทมันทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ผมจ่ายให้ไม่ได้จริงๆผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ต้องทำตามระเบียบ
อืม ใช่ คุณรู้ใช่ไหมว่าสตงน่ากลัวขนาดไหน
โอ้นิดหนึ่งเซนหนึ่งสองเซนอะไรพลิกเขายังไม่ได้เลย
เขาจะมาว่าขนาดรอยร้าวขึ้นมาคุณจะทำยังไง
เขาวัดขึ้นมาเนี่ยเนี่ยผมก็ต้องวัดของคุณแบบเป๊ะเลยเพราะผมก็กลัว
ใช่ ใช่ไหม เออมันมีความน่ากลัวนะ
อืม
คุณต้องรู้นะคอนโดของคุณไม่เหมือนบางอาคารที่คุณสามารถจะติดฝักบัวได้เยอะแยะนะ
อืมอันละหมื่นกว่า
เออสกายเล้าอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
อืมห้องออกกำลังกาย
อ่ะ ท่านผู้ชมไหน อ่ะ <coughs> จริงๆถ้าเป็นผมผมใส่กรอบจริงๆก็ไม่ได้พูดเล่น
คุณผู้ชมบอกกว่าจะรู้ตัวว่าได้สามสิบห้าก็คือมันทำทุกอย่างเสร็จไปหมดแล้วไงคะ
ฮะ เอาจริงๆใช่ไหม ทางเดียวเนี่ยจริงๆ อ่ะกทมท่านรองผู้ว่าทวิดาหรือท่านผู้ว่าชัชชาติต้องทำสิ่งนี้เลย คนรู้ใช่ไหมถ้าผมจ่ายอะไรไปสตงตรวจอยู่ นายกก็เหมือนกันถ้าให้มากกว่านี้ไม่ได้ อ่า รู้ใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวสตงเขาตรวจ เอามาเป็นระเบียบดิ
มันเป็นระเบียบจริงๆมันมีออกมานะว่าทำไมถึงได้สามสิบห้ามันเหมือนเขาให้เป็นตารางเมตรอะไรคูณกันออกมาค่ะ
อืม อืมอืม
คูณออกมาแล้วมันได้ตัวเลขนี้
เอา เอาได้ละตอนนี้ผู้ชม YouTube ห้าหมื่น อ่ะขอบคุณก่อนเดี๋ยวจะเข้าประเด็นใหญ่แล้ว
ผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้นะคะน้ำด่างอิชิตันค่ะผลิตด้วย Japan Smart Technology
อืม
ทำให้ได้น้ำด่างโมเลกุลเล็กมีค่า พี เอช ประมาณ แปดจุดห้า
อืม
ช่วยเรื่องปรับสมดุลร่างกายมีวิตามินและก็กลิ่นหอมอ่อนๆมีสองสูตรนะคะขวดสีฟ้า
อืม อืม
น้ำด่างวิตามิน บี รวมสูตรนี้มีสองไซส์
อืม
ใครที่รู้สึกว่าขวดนี้ห้าร้อยห้าสิบเล็กไปไม่พอดื่มนี่ไซส์นี้หนึ่งลิตรค่ะเพื่อตอบโจทย์คนดื่มน้ำเยอะ
อืมอืม อืม
ไซส์ใหญ่เนี่ยมีวางจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ
อืม
ส่วนขวดสีเขียวเป็นสูตรผสมวิตามินดีและสารสกัดจากใบแปะกล้วยค่ะ
อืม
ทั้งสองสูตรหอมอร่อยศูนย์แคลอรี่ไม่มีน้ำตาลดื่มได้ประโยชน์ทุกวัน
อืม
มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และห้างชั้นนำทั่วประเทศหรือช่องทางออนไลน์ แอท อิชิตันเฮลตี้ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม สามารถจะดื่มได้ราคาก็ไม่ถึงสามสิบห้าบาทด้วยจะบอกให้
ใช่
มันเยียวยาจิตใจนะหอม ใช่ไหมน้อง
เวลาข้างในมันร้อนรุ่ม
อ่าผมเพิ่งเข้าใจจริงๆนะไม่ใช่เพิ่งเข้าใจก็รู้แหละ อ่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของทางการ เราเห็นเวลาภาพหลังคงหลังคาเปิดไฟม่งไฟไหม้ ผู้ประสบภัยอ่ะพายุอ่ะ จ่ายสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ยังไงมันก็คงแบบนั้นนะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพได้โปรดรับรู้เอาไว้ ว่าความรู้สึกมันเป็นแบบนี้ เวลาทางราชการเขาเยียวยาตามกฎเกณฑ์ที่มีเอาไว้และคนกำกับกฎเกณฑ์ก็คือ
สตง
นึกออกใช่ไหม อ่ะหลังคาปลิวเนี่ยไปคิดยังไงน้อง ฮะ
เออ มันมีหลักเกณฑ์ว่าอะไร
ท่านผู้ชมคนที่หลังคาปลิวเนี่ย อ่าพี่คิดว่าคงจะบอกว่า เอาไปตามหาหลังคากันก่อน
แล้วอันนั้นดูว่าปิดได้ไหม
อ่าแล้วก็เอามาปิดไว้ไหม อ่าถ้าไม่แน่ใจว่าหลังคาใครก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็หลังคาเหมือนกัน การเยียวยามันต้องแบบนั้นนะประเทศนี้น้อง
<laughs>
ใช่ไหม
เออค่ะ เออ
ทั้งที่มันเป็นภัยที่เราไม่ได้ก่อ ไม่ว่าจะเป็นพายุหรือแผ่นดินไหวเนี่ย
อืม
น้อง อ่าเพราะฉะนั้น นึกออกเลยเวลาคนต่างจังหวัดเขาได้เงินเยียวยานี่ผมไม่ได้ว่าใครนะกฎเกณฑ์เป็นยังไงผมรู้
อืม
เพียงแต่เวลามันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมันรู้สึกได้ไง
อืม มันมันเป็นเรื่องความรู้สึก
ถูกไหม เออจริงๆไอการเยียวยาเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะผมจะบอกให้
อืม
เขาก็ต้องไปซื้อของมาซ่อมถูกไหม
อ่า จริง
แต่ อืม อยุธยาบ้านน้ำท่วมเจอระบบเบิกจ่ายแบบนี้ทุกปีนั่นไง
ใช่ ตอนนั้นที่เป็นข่าวไงคะ ใช่ไหม
อืมสังกะสีเก่าตามหาให้เจอให้ครบก่อน นั่นไงเห็นไหม นี่ไง สามสิบห้าบาทจ่ายค่ากะเพรายังไม่ได้เลยใช่
ทุกวันนี้กะเพรามีห้าสิบนะ
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เรากินข้าวอาหารตามตามตามสั่ง
ว่ากันต่อเลยท่านผู้ชม